วบตัวได้ในที่สุดนะคะ
อนุรักษ์จะพูดอะไรก็พูดไปสุดท้ายกล้องวงจรปิดมันจับ
ใช่
ใช
ภาพไว้ได้ชัดเจ่น
มันบอกหมดแล้วค่ะ
นะคะเออ
หลักฐานมันชัดจริงๆคุณผู้ชมเอาล่ะคุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวของผู้ชายคนนี้กันต่อเป็นหนุ่มชาวจังหวัดอ่างทองทะเลาะกับแฟนและสุดท้ายน้อยใจแฟนปรากฏว่ากระโดดลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะว่ายน้ำเลยว่ายข้ามฝั่งไปสุดท้ายเนี่ยข้ามฝั่งได้ด้วยนะกว่าร้อยเมตรแล้วไม่ยอมขึ้นน่ะแล้วปรากฏว่าเจ้าตัวเนี่ยหมดแรงนะคะแต่ว่ากู้ภัยเนี่ยช่วยเหลือได้ทันค่ะ
ดีนะที่รอดได้นะคะอันตรายมากอย่าทำอย่างนี้เลย
ใช่
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ ช่วงหน้าติดตามเรื่องของทิดอ๋อย หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักทิดอ๋อยนี่คือใคร ก็เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดบางหญ้าแพรกที่ซุกสีกาในกุฏิอะค่ะ
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
พอสึกแล้วก็เลยเป็นทิดอ๋อยนะ เดี๋ยวเราฟังเปิดใจเขาสักหน่อยละกันนะคะ ช่วงหน้ามาติดตามค่ะ
อยู่วัดบางยะแพรกมาเป็นเจ้าวาด
ออกจากกฎของการถ่ายภาพในที่แสงน้อย เก็บทุกสีที่ซ่อนในความมืด ครั้งแรกของ Galaxy S ที่มาพร้อมปากกา S Pen เป็นมากกว่าที่เคยเป็น ใหม่ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง Series จองวันนี้รับส่วนลดสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หรือรับฟรีความจุเพิ่ม สอง เท่า มูลค่า สี่พัน บาท วันนี้ถึง สาม มีนาคมนี้
โห ไม้ด่างยังแพง
แต่ผิวโดนแดดซ้ำๆจนคล้ำด่างพัง
อยากผิวดูใสปัง ต้องซิตราไมคซิส
ผสานสารสกัดโสมเกาหลี วิตามินซี กันแดดสิบเท่า ช่วยผิวด่างคล้ำดูกระจ่างใส
ผิวตัวดูใสเด้งราวกับผิวหน้า ใหม่ซิตรา
แม่รักครอบครัวเรา รักที่เราสนุกจัดเต็มกับทุกเรื่อง ถึงแม้ต้องเจอสิ่งสกปรก สบู่เดตตอลช่วยลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียที่แฝงอยู่ได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปกป้องทุกสิ่งที่รักด้วยเดตตอล
ลองเลยทุกวันหกสิ่งน่ารู้กับ Nestle Boost อาหารสูตรครบถ้วนมีโปรตีนแคลเซียมใยอาหาร
วิตามิน อี บี สิบสอง ไขมันมูฟ่า
อยู่ในแก้วนี้ลองเลย Nestle Boost Optimum ทุกวันอาหารสูตรครบถ้วนช่วยให้แข็งแรง
ออกไปสนุกแบบไม่สะดุดกับกลิ่นอับชื้นที่ผม ใหม่ Dove Micellar Fresh Nourishment ผสาน Aqua Peptide ล็อกกลิ่นหอม ช่วยลดกลิ่นอับชื้น Refresh หนังศีรษะสดชื่นถึงปลายผม ล็อกผมนุ่มหอมนานข้ามวัน ใหม่ Dove
เบอร์ดี้เข้มถึงใจแล้วลุยต่อ ลุย เบอร์ดี้มั่นใจ
โรคกระเพาะอาหาร ท้องอืด จุกเสียด แน่น
แอนตาซินเยล
แสบร้อนกลางอก เนื่องจากกรดไหลย้อน
แอนตาซินเยล
แอนตาซินเยล ยาลดกรด และเคลือบแผลในกระเพาะอาหาร แอนตาซินเยล
ชอบแบบไหนฟาร์มเฮาส์จัดให้ มาสู่โลก Fresh Fitness ด้วยกันกับทูมีนะคะ มี Delivery ด้วยนะ
ทำต้มยำมันต้องปรุงอีกอีกอีก ไม่โดนอ่ะ ต้องคนอร์ต้มยำสูตรใหม่แซ่บเป๊ะมะนาวจริงพริกเผาแท้ต้องคนอร์ต้มยำไม่ปรุงก็แซ่บเป๊ะครบจบในก้อนเดียว
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
พี่พี่เอานมมา
เด็กๆรู้ว่านมคาร์เนชั่นสมาร์ทโก ยู เอช ที มีแคลเซียมสูง
ที่ดีแท็กสมาร์ทโฟนรุ่นฮิตเริ่มต้นแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เลือกฟรี ประกันจอแตกมูลค่าหลักพัน หรือเลือกของแถมอื่นตามใจ ที่ ดีแท็กถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้
ลดดีถูกเช็คดีแท็ก
Baby Love Play Pants Premium ยิ่งใช้ยิ่ง love คุณภาพพรีเมียม ด้วย Super Active Gel ซึมซับสูงถึง สิบ ชั่วโมง นุ่มเวอร์ ราคาน่า love Baby Love Play Pants Premium ต้องลอง
พี่แบงค์หยุดก่อน ท้าลองโรบัสต้าตัวใหม่ที่เข้มสุดขั้ว
หอม เพราะคั่วสุดเข้ม ระเบิดรสชาติ เข้มสุดขั้ว
ท้าลองมาเข้มสุดขั้วด้วยกัน
ใหม่เนสกาแฟกระป๋องโรบัสต้าแบล็คโรส
แชมพู
Food Panda Food Panda
ครั้งแรกของโฟโมสใหม่โฟโมสมัลติเกรนผสานธัญพืชรวม ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกล้อง และอื่นๆ พร้อมโกโก้แท้ สารอาหารหลากหลาย
อืม อร่อย
ใหม่โฟโมสมัลติเกรน ลองเลย
เรื่องอื่นปล่อยไหล เทใจให้ไก่ก่อน กับ เค เอฟ ซี ชุดทุกอังคาร หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้
โซฟีน่า
พลังถ่าน charcoal ใหม่ ล็อกกลิ่นวันนั้นมั่นใจ ใหม่โซฟี Charcoal Fresh ด้วยถ่าน Charcoal Fresh ซึมซับพร้อมล็อกกลิ่นมั่นใจ
สะอาดมั่นใจไม่มีกลิ่นโซฟี Charcoal Fresh
ดี
สนับสนุนโดยขอแนะนำเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อมอาปาเช่ I love อาปาเช่
เจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีเรื่อง Talk of the Town สัปดาห์ที่ผ่านมา จะมีอะไรเรื่องดังที่เป็นเรื่องดังและปังปุริเย่ไปกว่าเรื่องนี้ คงไม่มีแล้วนะคะแฉอ้อยต่อยติ๋ม
โอ้
สีกาด ทีมทิศอ๋อย
อืม
น้องสาวโดดป้องจัดฉากใส่ร้าย
ค่ะ
โอ้โหคือตอนที่หมอปลาตำรวจแล้วก็กองทัพนักข่าวบุกไปจับอดีตพระเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
อืม
จับศึกเพราะว่าไปซุกสีกาอยู่นี่ค่ะนี่คือภาพนี้เนี่ยเออ
อืม เอาล่ะจากเรื่องนี้เหนื่อยใช่ไหมคุณรสลิน
เหนื่อยมากแล้วเมื่อสักครู่กุฏิปิดใช่ไหม
ยังปิดอยู่ค่ะยัง
ค่ะ
ค่ะ
เปิดไม่ได้นะคะต้องรอการอนุมัติจากหลายภาคส่วนก่อนด้วยสำหรับอดีตเจ้าอาวาสที่ปิดอยู่ตอนนี้สำหรับกุฏินะคะคุณผู้ชมมาดูเรื่องของสถานการณ์การเมืองกันต่อนะคะกรณีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรไม่ครบองค์ประชุมแล้วล่มเนี่ยสภาล่มไป
ค่ะ นักข่าวถามว่าบรรยากาศอึมครึมเนี่ยอึมครึมระหว่างพลเอกอนุพงศ์กับคุณอนุทินเพราะว่านั่งซ้ายขวา
อืม อ่ะ ใช่
ค่ะ
ต่างคนต่างไม่มองหน้าจดจดอย่างเดียวไม่รู้จดอะไร
อืม
เออ
นะคะไม่ได้พูดคุยกันก็เลยถามว่าบรรยากาศอึมครึมเหรอแบบนี้นะ
อ่
ค่ะ
คะนายกการันตีบอกว่าไม่ได้อึมครึมยังรักกันดี
า
อ่า
อืม
นะคะ
ค่ะ อ่ะ สถานการณ์นี้บ้างดีกว่า เรื่องของโควิด สิบเก้า ยังต้องติดตามใกล้ชิด คือต้องเรียกว่าตั้งแต่ต้นกุมภาเลยมาจนถึงช่วงนี้คือยอดพุ่งขึ้นทุกวัน เมื่อวานนี้ก็ทะลุ หมื่นห้าพัน ไปแล้ว ก็เลยทำให้หลายๆสถานที่เนี่ยต้องมีการปิดนะคะ เหมือนกันที่ตอนนี้คนหลั่งไหลกันไปเยอะมากนะคะ
โอ้
ดูตัวเลขกันหน่อย ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดนะคะ ประจำวันนี้นี่ไง คือขึ้นเรื่อยๆ
หมื่นหกแล้วเหรอคะ
จากหมื่นห้าพัน กว่านี่ หมื่นหกพัน กว่าแล้วนะคะ
โอ้โห
เนี่ย หนึ่งหมื่นหกพัน
หกอืม
สามร้อยสามสิบ รายที่ติดเชื้อเพิ่มนะคะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าหายป่วยจะ เก้าพัน กว่า แต่ยอดติดเชื้อคือมันเพิ่มเร็ว
อืมอืม อืม
เพิ่มเยอะมากนะคะ ตอนนี้เนี่ยเสียชีวิตเพิ่มอีก ยี่สิบห้า ศพด้วย
อืม
แล้วก็สะสมเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะอย่างที่เราเห็น คือสถานการณ์อย่างที่บอกโอมิครอนมันติด
อืม
ค่ะ
เร็วติดง่าย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะ และอาการมันก็ไม่ค่อยชัดเจนด้วยบางทีมันเหมือนกับเป็นไข้หวัด เราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะนี่เราติดหรือยังนะคะ
อืม อืม
ยังไงการป้องกันตัวยังคงจำเป็นเหมือนเดิม
ถูก
อืม
นะคะ
ค่ะ
นะคะเห็นตัวเลขใจคอไม่ดีนะคะอ่ายังคงต้องระมัดระวังกาดอย่าตกเหมือนเดิมนะ
อืม
ใช่ค่ะ
คะ พี่สองคนรู้จักเหน่งคอตั้งไหม เหน่งคอตั้งคุณผู้ชมไม่รู้จักไม่เป็นไรแต่เหน่งบอกว่าเรื่องของความรักมันห้ามกันไม่ได้ค่ะคือเรื่องของเรื่องแบบนี้ตอนนี้เหน่งคอตั้งเนี่ยถูกจับแล้วนะกลายเป็นผู้ต้องหาแล้วค่ะน้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดปีอยู่ที่ร้อยเอ็ดบอกว่าเหน่งคอตั้งเนี่ยลักษณะคือเหมือนคุกคามขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามมาแบบเนี้ยเฮ้ยตามมาแล้วลักษณะคือมาพูดคุยกับน้องอะนะคะน้องก็กลัวน้องก็เลยเอาคลิปนี้ไปร้องเพจเพจก็เลยเอามาโพสต์เราเองก็เลยนำมาเสนอข่าวต่ออยากดูแล้วใช่ไหมคะว่าคลิปต้นเรื่องเป็นแบบไหนเชิญค่ะ
อืม อืม ค่ะอืม
อยากรู้จักไปเพื่ออิหยังค่ะ หนูเป็นแค่นักเรียนเอง